เที่ยวมากับแก๊งพี่ๆเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ไปภูฏานมาค่ะ ก็ ไปเที่ยวกันธรรมดาเนี่ยแหละ ก็คือเราเหมือนแบบทำงานกันมานานมากแบบติดต่อกันอะไรเงี้ยก็อยากจะไปเที่ยว แต่ว่าเราไปเที่ยวเนี่ยคือไม่ได้ เรียกว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแบบภูฏานเป็นประเทศที่เราต้องลุยหน่อยเพื่อที่จะไปดูวิวสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ
จริงมันลุยลุยหนักกว่าที่เราคิดไว้ไหมคะตอนแรก
ลุยหนักกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่แบบไม่ได้ลุยขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเขาก็จะมีความดั้งเดิมอยู่สูงก็คือเขาจะเป็นความสวยของเขาก็คือต้องไปดูที่ภูเขาดูที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะแบบเดินทางไปลำบากต้องขึ้นเขาลงห้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
adventure หน่อย ใครเป็นตัวต้นทริปคะใครเป็นคนแบบชักชวน
เตนิวค่ะ ก็รุ่นพี่ทั้งสองคนของมุกเนี่ยแหละแล้วก็
เราโดนหลอกล่อ
เขาก็คงอยากมีเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชวนมุกไปคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบไปกับพี่ๆเขาแต่มุกรู้สึกว่าเหมือนแบบชวนมุกไปเป็นภาระมากๆ คือเราแบบไม่ใช่ทางนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเรากลับมาเราก็ happy นะคะ เพราะว่าที่นู่นเขาก็แบบวิวสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แบบสู้กับใจตัวเองในการแบบขึ้นเขาแบบ Tiger Nest อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออสุดๆเลยค่ะ
แบบนี้ติดใจไหมคะกับการแบบว่าเที่ยวแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ย
เที่ยวกับแบบ adventure มุกอาจจะยังไม่ติดใจนะพูดตามตรงแบบว่ามันก็เหนื่อยเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันสนุกเพราะว่าคนรอบข้างมากกว่า แบบพี่เตพี่นิวอย่างเงี้ยแล้วเราสนิทมากอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เขาดูแลเราไหม
เขาดูแลเราดีมากค่ะ แบบว่าก็สลับกันดูแลกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อของตัวเองไอเราเองก็แบบว่าเรื่องสุขภาพแบบเราอาจจะไม่ฟิตเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบของพี่เตนี่เขาก็จะชอบทำของหาย
เอออย่างพี่เต้เขาเป็นคนโกโก้อย่างงี้ทริปนี้เยอะไหมคะพาเรา
ก็คือโก ทริปนี้ก็ทำของหาย กล้องฟิล์มเจ๊งอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่พกของไปเยอะมากมากอะค่ะ แบบว่ากล้องสี่โทรศัพท์สองสามอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบว่ามีเยอะไปหมดเลยอะเขาก็เลยเหมือนแบบ เสียเวลาไปครึ่งวันกับการหาของเลยค่ะ
แต่ก็สนุกดี
สนุกสนุกค่ะ
อ่ะล่าสุดเหมือนแบบว่าพี่เต้เขาโพสต์อวยพรวันเกิดนิวแล้วก็เรียก
พี่นิวมา เออคือสองคนนี้เขาชอบแกล้งกันค่ะทุกคนคือ พี่เตโพสต์อวยพรวันเกิดพี่นิวพี่นิวไปบอกว่าขอบคุณนะน้องมุก
เออ
เหมือนแบบเอ้า
อะไรวะอะไรเงี้ย
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะพวกเขาชอบแกล้งแกล้งกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมุกก็เหมือนว่าเป็นคนถ่ายรูปนั้นให้เขาแหละรูปคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเหมือนว่าเขาคงขอบคุณมุกเรื่องนั้นเลยด้วย
แต่ก็กลายเป็น feel แบบว่าช็อต feel แฟนคลับนิดหน่อย
ชอบ shot feel เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าแฟนคลับด้อมนี้ก็คือชอบ <laughs> ว่าเขาชอบเป็นอย่างนี้กันก็สนุกค่ะโดยรวมสนุกมาก
แต่ล่าสุดยอด follow IG เราตอนนี้ก็คือเกือบ4 ล้านแล้วเนาะ
4.4 ค่ะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่ติดตามกันก็ดีใจค่ะ เพราะว่าแบบเออเราก็มาตั้งแต่วันแรก ๆ ที่แบบเข้าวงการมาตั้งแต่วันที่ยังไม่ถึงล้านเลยวันนี้ก็คือ 4 ล้านกว่าเราก็แบบขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ